ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ที่เข้ามาดูช่องคำแพสอัดตัวเนินๆนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวค่าพลังฟีเจอร์ยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับนะ ถ้าเราจะไปรีวิวกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะ ไปดูกันเลยครับไป คนแรกนะครับผู้รักผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่านะครับ มีมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ สไตล์การเล่น Offensive Goalkeeper นะครับ โกที่คอยเน้นออกมาตัดบอลนะครับ นั่นออกมาตัดบอลแล้วก็เน้นออกมาเก็บกวาดฐานด้านหลังนั่นเองนะครับนะ ค่าพลังผู้รักษาประตูตัน เก้าสิบเก้า ทั้งหมดเลยนะครับนะการกระโดดนะครับ แปดสิบหก นะครับ เตะแรง เก้าสิบสอง ฟอร์มการเล่น เจ็ด นะครับ มี สอง สกิลนั่นเองนะครับนะ แล้วก็สำหรับลูกชอนนะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ สไตล์การเล่น Offensive Wing Back นะครับ เป็นแบ็คคอยเติมเกมลุก เกมบุกนะครับนะ ลิ้นไปได้ครับเนี่ย แล้วก็ ball control นะครับ แปดสิบห้า นะครับ dribbling แปดสิบเก้า นะครับทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลจากลูกชอได้ยากขึ้นนะครับ แปดสิบหก นั่นเองเลยนะครับนะ แล้วก็โยนบอลยาว แปดสิบแปด นะครับ การเข้าสกัด แปดสิบเก้า การกดดันเกม แปดสิบหก speed นะครับ เก้าสิบสอง speed ต้น เก้าสิบสี่ balance นะครับ แปดสิบแปด แล้วก็ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะนั่นเองนะครับนะ แล้วก็มีสกิลแตกต่างอยู่ที่ หนึ่ง สกิลนั่นเองนะครับ เป็นสกิลที่ยิงในจังหวะแรกนั่นเองนะครับนะ พอไปหยิบยกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือ ซี บี นั่นเองนะครับจะมีค่าเราค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นในตำแหน่ง แอล เอ็ม เอส จะมีค่าพลังที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับนะ แล้วก็สำหรับลาปอกนะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ สไตล์การเล่นนะครับ build up นะครับ เป็นกองหลังที่คอยยืนเน้นดักบอลนั่นเองนะครับล้วงบอลนะครับนะ มีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบหกนะบวกจากเดิม สี่ เลยนะครับนะ จ่ายบอลนะครับ แปดสิบเจ็ด นะครับ จ่ายบอลยาว เก้าสิบ เลยนะครับนะ ลูกโหม่งนะครับ เก้าสิบสี่ เกมรับ เก้าสิบเก้า การเข้าสกัด เก้าสิบเก้า การกดดันเกม เก้าสิบสี่ เตะแรง แปดสิบห้า นั่นเองเลยนะครับนะ แล้วก็กระโดด เก้าสิบสี่ มีความอึดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับนะ มีสกิลอยู่ทั้งหมด สี่ สกิลฟอร์มการเล่น ห้า นั่นเองนะครับนะ แล้วก็สำหรับโบนุชี่นะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ สไตล์การเล่น บิวอัพ นะครับนะ จ่ายบอลสั้นนะครับ แปดสิบแปด จ่ายบอลยาว เก้าสิบห้า เป็นกองหลังที่จ่ายบอลยาวดีมากๆนะครับ เหมาะเอาไว้เล่นสวนกลับมากๆเลยนะครับนะ ลูกโหม่ง เก้าสิบสี่ นะครับ เกมรับ เก้าสิบเก้า การเข้าสกัด เก้าสิบเจ็ด การกดดันเกม เก้าสิบเอ็ด เตะแรง แปดสิบหก แล้วก็กระโดด เก้าสิบสอง ความอึดอยู่ที่ แปดสิบเก้า ฟอร์มการเล่น ห้า มีสกิลทั้งหมดแตกแตกต่างกันอยู่ที่ เก้า กับ สิบ สกิลนั่นเองนะครับนะ มี หนึ่ง สกิลนะครับที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับนะ เป็นแก่แต่เจ๋งนั่นเองนะครับนะ ก็สำหรับแม็กไวนะครับ มีความสูงมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยนั่นเองนะครับนะ สไตล์การเล่นบิวอัพเหมือนโบนุชี่เหมือนลาป็อกนั่นเองเลยนะครับนะ ค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ค่าพลังบวกจากเดิม หก เลยนะครับนะ ball control นะครับ แปดสิบห้า จ่ายบอลสั้น แปดสิบแปด แล้วก็จ่ายบอลยาว แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับนะ ลูกโหม่งครับ เก้าสิบห้า การเกมรับครับ เก้าสิบแปด การเข้าสกัด เก้าสิบแปด การกดการกดดันเกม เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เตะแรง แปดสิบเก้า กระโดด เก้าสิบสอง ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ มีความอึดเยอะมากเลยนะครับนะ สกิล มีสกิลอยู่ทั้งหมด หก สกิลนั่นเองนะครับ ฟอร์มการเล่น ห้า ครับ แล้วก็สำหรับจอร์จินโญ่นะครับ มีความมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ สไตล์การเล่น Orchestrator เป็นกองกลางคอยคุมเกมแดนกลางนะครับ แล้วก็คอยจ่ายบอล delay เกมนั่นเองนะครับนะ ball control นะครับ แปดสิบเก้า dribbling แปดสิบหก แล้วก็การให้คู่ต่อสู้แย่งบอลจาก จอร์จินโญ่ได้ยากขึ้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ จ่ายบอลสั้นกับ จ่ายบอลยาวนี่ค่าพลังเท่ากันเลยนะครับนะ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับนะ แล้วก็เกมรับอยู่การเข้าสกัดขออภัยด้วยนะครับ การเข้าสกัดอยู่ที่ แปดสิบห้า การเข้าการกดดันเกมอยู่ที่ แปดสิบแปด แล้วก็ ball control อยู่ที่ แปดสิบแปด ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับ มีมี สิบ สกิลเหมือนกันนะครับนะ พอไปหยิบยกในเล่นในตำแหน่ง C ซี เอ็ม เอส จะมีค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ สำหรับนะครับฮอยแบกฮอยเบิร์กนั่นเองนะครับนะ ไม่รู้จะเรียกชื่อไหนนะครับนะ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สไตล์การเล่น box to box เติมเกมบุกเสริมเกมรับนั่นเองนะครับนะ ball control เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ทำผู้ต่อสู้แย่งบอลจากฮอย แบกฮอยเบิร์กได้ ง่ายได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับนะ จ่ายบอลสั้น เก้าสิบสาม จ่ายบอลยาว เก้าสิบเอ็ด ดิฟแล้วก็ การเข้าสกัด เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็การกดดันเกม เก้าสิบ เตะแรง เก้าสิบห้า แล้วก็ ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ฟอร์แล้วก็มีสกิลทั้งหมด แปด สกิลนั่นเองนะครับนะ เมื่อกี้นั่งนับอยู่นั่งนับอยู่นะไม่ได้นับมาก่อนนะนั่นเองนะครับนะ แล้วก็สำหรับ แล้วก็สำหรับแวร์ตินะครับมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับนะ สไตล์การเล่น Orchestrator นะครับ สไตล์การเล่นจะเหมือน จอร์จินโญ่เลยนะครับนะ มี ball control อยู่ที่ เก้าสิบสี่ dribbling เก้าสิบสี่ นะครับทำให้คู่ต่อสู้แย่งบอลจากเขาได้ยากขึ้น ตัน เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็จ่ายบอลสั้นตัน เก้าสิบเก้า จ่ายบอลยาวตัน เก้าสิบห้า นะครับนะ ลูกโค้ง แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็การเข้าสกัดอยู่ที่ แปดสิบเก้า การกดดันเกมอยู่ที่ เก้าสิบ นั่นเองนะครับนะ แล้วก็สปีดต้นอยู่ที่ เก้าสิบ การทรงตัวอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็มีความอยู่ที่ แปดสิบเก้า ฟอร์มการเล่นหกนั่นเองนะครับ มี สิบ สกิลเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะ และพอไปหยิบยกในเล่นในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ จะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสาม เล่นในตำแหน่ง A เอ เอ็ม เอฟ นะครับ จะมีค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เล่นในเล่นในตำแหน่ง อาร์ เอฟ เอฟ นะครับจะมีค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบหก นั่นเองนะครับนะ แล้วก็สำหรับ ดัมสการ์ดนั่นเองนะครับ มีค่าพลังมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ บวกจากเดิม แปด เลยนะครับนะ สไตล์การเล่นนะ Progressive Winger ปีกคอยเลี้ยงตัดเข้ามายิงนั่นเองนะครับนะ มีเกมบุกอยู่ที่ แปดสิบหก ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบสี่ ทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลตักจากดัมดัมสกาได้ยากขึ้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จ่ายบอลสั้น แปดสิบแปด ยิงคม แปดสิบเก้า แล้วก็สปีด สปีดเก้าตัน เก้าสิบเก้า เลยนะครับนะ สปีดต้น เก้าสิบหก แล้วก็การทรงตัวหรือ balance นะครับ เก้าสิบห้า ฟอร์มการเล่น ห้า นั่นเองนะครับนะ มี สิบ สกิล แล้วพอไปหยิบยกในเล่นในตำแหน่งต่างๆ ผมก็ได้ทำไว้ให้ตรงนี้นั่นเองแล้วนะครับนะ แล้วก็สำหรับเคียซ่านะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับนะ สไตล์การเล่นนะครับ Progressive Winger เป็นปีกที่คอยเน้นตัดเข้ามายิงนั่นเองครับนะ ค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบหก นั่นเองนะครับนะ บวกจากเดิม ห้า เลยนะครับนะ เกมรุก เก้าสิบ ball control เก้าสิบสอง นะครับ dribbling เก้าสิบสาม ให้คู่ต่อสู้แย่งบอลจากเคียซ่าได้ยากขึ้น เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับนะ แล้วก็จ่ายบอลสั้นนะครับ แปดสิบหก ยิงคม แปดสิบหก การกดดันเกม แปดสิบห้า แล้วก็เตะแรง เก้าสิบเอ็ด สปีด เก้าสิบสี่ แล้วก็สปีดต้น เก้าสิบเจ็ด balance แปดสิบเก้า แล้วก็ความไวอยู่ที่ เก้าสิบหก ฟอร์มการเล่น หกนั่นเองนะครับ ใช้สองเท้าได้ดีด้วย มีสกิลอยู่ทั้งหมด ห้า สกิลนั่นเองนะครับนะ พอไปหยิบยกในเล่นตำแหน่งต่างๆ ผมก็ได้ทำเอาไว้ขึ้นนะตัวนี้นั่นเองแล้วนะครับนะ แล้วก็สำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นั่นเองนะครับนะ สไตล์การเล่นนะ goal poacher กองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับ เกมรุกมีค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ ball control แปดสิบแปด แล้วก็ทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลจากแฮร์รี่เคนได้ยากขึ้นนะครับ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับนะ แล้วก็จ่ายบอลสั้น แปดสิบแปด จ่ายบอลยาว แปดสิบเก้า ยิงคม เก้าสิบเก้า แล้วก็ลูกโค้ง แปดสิบห้า โหม่ง เก้าสิบเอ็ด เตะแรง เก้าสิบห้า แล้วก็กระโดด แปดสิบหก ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบหก ฟอร์มการเล่น หก นั่นเองนะครับนะ มีทั้งหมด สิบ สกิลเหมือนกันเลยนะครับนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลังจะสุ่มนะครับ Pack Player of the Week Feature Euro สองพันยี่สิบ นะครับนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับนะ ก็ขอให้สมหวังขอให้ได้ขอให้โดนกับตัวที่เราอยากได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคำแพ้สอัดตัวโนหนึ่งนั่นเองด้วยเลยนะครับนะ ช่วยสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้ไปด้วยกันด้วยเองนะครับนะ มุ่งสู่ หนึ่งพัน ซับด้วยกันครับ ไป ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ